สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาเข้าป่าโคกตามเคยครับพี่น้องครับ พามาขุดโสมชบาครับพี่น้องยาบำรุงกำลังยาสู้กำลังครับพี่น้องได้หลายพอดา ครับแม่นเบิดโสมชบาครับ เบื้องหัวของเขา เดี๋ยว เอาไปส่ง เอาไปส่งผ้าเพิ่นไปปลูกอยู่บ้านครับพี่น้องครับเป็นอนุรักษ์ต่ออีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ปลาโคกแจ็คเพิ่นสิดุดสิเกตมือใดครับ นั่นได้หลายครับโสมชบาครับ เดี๋ยวสกุลให้เบิ้งครับ เขาอยู่ปลาโคกครับหัวเขาสิบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าหินหลายครับ ใส่เป็นดองเหล่าได้นะครับเด้ ใส่หัวแห้งเขาดวงเหล่านะครับตากแห้งนะครับโสมชบาครับ เรื่องใบของเขาครับ เขามีหลายพันใบอมมนก็มีครับ ใบแหลมก็มีครับสองสายพันธุ์ครับ อันนี้ใบออกมนๆครับ อันนี้ใบแหลมครับโสมชบาครับ นี่ก็อีกต้นนึง นี่ต้นหนึ่งครับ เพิ่นเอาไปขยายพันธุ์อยู่วัดครับพี่น้อง ครับโสมชบาครับ นี่พายพันธุ์ออกใบมนๆครับ ปลาก็สวยงามครับ โอ้ผิดพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้พันธุ์ใบแหลมครับ มีสองพันธุ์อยู่น้ำกันครับช่วงนี้เป็นฤดูที่เขา ใบเขาร่วงครับเอาดอกเขาร่วงครับ เลยบ่ฮู้จักว่าดอกสีหยังครับปกติส่วนมากแถวนี้ก็มีแต่ดอกสีเหลืองครับ อันนี้ก็พันหนึ่งครับใบแหลมๆครับ เป็นยาบำรุงกำลังสู้กำลังครับ โสมชบาครับ พอไปก่อนก็ได้จ้ะ ต้นบางไงครับ โสมชบาครับ พูดนะ เดี๋ยวเอาในให้เขาล่วงไว้ก่อนครับ มันเมล็ดของเขาครับเนี่ย เมล็ดของเขาครับ ให้เขาขยายพันธุ์ต่อครับ คิดว่าหัวใหญ่ต้นเพราะว่า ต้นเขาใหญ่ครับ โอ้หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่ครับโสมชบาครับ
สรรพคุณเขาละ
เป็นยาบำรุงกำลังชูกำลังครับ อ่า ตากแห้งใบใดครับใบสำหรับดองเหล้าได้ครับ หรือว่าต้มหัวสดหัวแห้งครับ ดื่มครับ คุณบีบีกำลังขูดครับ หัวมึงใหญ่บ่
บอกยังไงกัน
ครับเพิ่นยังอายกล้องอยู่ครับ <laughs> คุณ วีวีครับ สวยงามครับว้ายเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
เห็ดข้างล่าง
โสมชบาว้ายทำฮอนเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาบำรุงกำลังสู้กำลังครับโสมชบาครับ ขุดโสมชบาครับ เอาไปพระเพิ่นขยายพันธุ์ครับ แล้วต้นเดียวกันบ่
ต้นเนี่ยบอก
บ่คนละต้น
มาเท่าเดียวกัน
เอาหากเขาไว้นะจะไม่ให้มันขยายพันธุ์ต่อจ้ะ สวยงามจ้ะ โสมชบาปลาโคกครับ หัวเขาสิบ่ใหญ่ปานใดครับ หัวเล็กๆครับ อีกต้นหนึ่งครับ สบาป่าครับ โสมชบาป่า อ๋อต้นเล็กๆครับ อ๋อต้นบางใหญ่ต้นนี้พุ่นนะอ๋อต้นนี้ใหญ่พุ่นนะ คุณระบี
เอาดูเลย
ต้นน้อยก่อนจ้ะ ว้ายน่ารักน่ารัก เอาฝังเขาไว้ดีกว่าต้นนี้ ต้นเขาน้อยโพด ให้เขาขยายพันธุ์ต่อจ้ะ ต้นใหญ่ ฮะสวยงามครับ สวมสบาปลาครับ
เข้าสวนไหนไปทำยาพี่
เอาหัวจ้ะ เอาไปตากแห้งดองเราก็ได้ครับ ต้มน้ำดื่มทั้งสดทั้งแห้งครับ โสมชบาครับเป็นยาบำรุงกำลังสู้กำลังครับ อ๋อพี่ต้นหนึ่ง หัวของเขาครับ เห็นหัวละ จ้ะ ครับ ตัวหนึ่งจ้ะ น่ารักนะ โสมชบาครับ เป็นยาสู้กำลังนะพี่น้องเด้อ อีกตัวหนึ่งจ้า ครับได้แล้วครับ มีตัวหนึ่ง เขาบ่เห็น เขาใกล้สิใกล้สิถึงเวลาเขาโรยแล้วครับ ถึงฤดูแล้งเขากะ ทิ้งต้นไปครับเหลือแต่หัวเขาใต้ดิน เวลาฤดูฝนเขาขึ้นมาใหม่ครับ และกะ เมล็ดของเขาก็แตกต้นขึ้นมาใหม่ได้ครับ ต้นเดียวคือสองต้น ต้นเดียวครับ โสมชบาครับ ครับ เมล็ดเขาล่วงไว้ เดี๋ยวก็เกิดมาปีหน้าครับเมล็ดของเขาครับ ป่าโคกครับ ในจังหวัดนครพนมครับ เป็นป้ายเห็ดพร้อมครับ เห็ดกระหลาย สวยงามครับ แม่นว่าตัวเล็กๆมันกำลังขึ้นมา ตัวน้อยๆกำลังขึ้นมาแม่นแล้วจ้ะนี่ ต้นของเขาจ้ะกำลังน้อยๆนี่ต้นหนึ่งจ้ะ พันใบเลียวกับพันใบออกมนๆเนาะ นี่จ้ะ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะ
นี่
นี่บอกไม่ใช่จ้ะอันนี้ไม่ใช่
ใกล้เคียงป่ะ
พี่เดชต้นพี่ต้นเป็นไม่ใช่เลยหนึ่งต้น
นี่นี่นี่
ใช่จ้ะ เริ่มเรียนรู้แล้ว มือกล้องเริ่มเรียนรู้แล้วครับ สมไก่อกเป็นต้นจังเลยครับ ปัญหาก่อนมาขุดสมุนไพรมือแรกครับ มือกล่องครับ เรียกกำลังเรียนรู้ครับเดี๋ยว สมไก่อกครับ อ่าสมสบาครับ <laughs> สมสบาครับ ว่าผิด ต้นนี้ก็แม่นครับแต่ต้นน้อยเอาเก็บไว้พี่นา ต้นนี้ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะอ๋อคิดว่าใช่
ขุดดูสิ แบบใบกลมหรือเปล่า
ไม่ใช่จ้ะ เออใช่จ้ะ แม่นแล้วจ้ะ ต้องสมุนไพรไว้ เมื่อเขาตาย มีต้นหนึ่งจ้ะ
อืม
สวย ครับ เมื่อนี้ก็พามาขุด สมุนไพรครับ โสมสบาครับ ได้หลายครับ เอาไปให้พระอยู่วัดจังหวัดกาฬสินธุ์ขยายพันธุ์ครับ เบื้องผลนะครับได้หลายครับ โสมสบาครับ โสมสบาปลาครับ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ เมื่อนี้สวัสดีครับ